เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อยู่กับผมโก้ Cutemachu อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้มันจะเป็นคลิปแนะนำทีมที่ผมผ่านหอแล้วกัน จะเป็น ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ สองร้อย เลยละกันนะสำหรับคลิปนี้แต่อาจจะไม่มีวิดีโอให้ดูนะครับว่าเล่นยังไง ส่วนใหญ่ก็จะมีดวงมาเกี่ยวข้องด้วยในชั้นที่ ร้อยเก้าสิบ และชั้นที่ สองร้อย นะครับ โอเค เราไปดูทีมกันเลยนะสำหรับทีม ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่า เราไปสังเกตทีมกันนะ ก่อนเราจะเล่นเราควรจะต้องดูศึกษาศัตรูก่อนนะครับ <laughs> รู้เขารู้เราครับ รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ ไม่ใช่แล้วครับ อ่า นี่ครับ ศัตรู ฝั่งศัตรูนะครับ เขามีเจฟนะครับ มีเจฟพรายนะ แล้วก็มีลีน่า มีจูริ แล้วก็มีสไปซ์นะครับ ทีนี้ปัญหาของชั้นนี้นะครับ ที่หลายคนเจอก็คือพรายแรงมากครับ พรายแรงมากและเจฟครับ ซีซีเจฟนะ ทีเดียวคือเรียบร้อยนะครับ หมายถึงว่าทีเดียวก็คือโดนอ่ะ มัน มันติดห้าบ่อยนะครับ ไอซีซีเจฟเนี่ยที่ห้องสามนะ เนี่ยมันติดบ่อยมากๆนะ ไอ stun ของเจฟเนี่ย เออเนี่ยครับ หมดสตินะครับ เพราะฉะนั้นทีมที่ผมใช้นะ ในที่ผ่านชั้นนี้นะครับ ชั้นนี้นะ ที่ผมทีมที่ผมใช้นะ มันจะเป็นทีมหลุงลีนะครับ แบกนะ นี่ครับ อันนี้ทีมร้อยเจ็ดสิบของผมนะ อ่ะ วิธีการเล่นเล่นยังไงก็คือส่งเสริมคุณธรรมรัวๆนะครับ ก็หลุงลีนะ แนะนำว่ายังไงก็ต้องเป็น ซี หก ขึ้นไปนะครับ ซี หก ขึ้นไปเนี่ยส่งเสริมคุณธรรมของเขาเนี่ยมันจะลด cooldown ใช่ไหมเหลือ หกสิบแปด วิก็คือ cooldown มันจะมาทันพอดีทุกรอบใช่ไหม แนะนำให้ใช้หลุงลี ซี หก ขึ้นไปนะครับ ก็อัพ skill ให้เต็ม แล้วผมใส่เซตบล็อกร้อยนะ เพราะว่าหลุงลีเนี่ยเขากันแค่กายภาพนะครับ เขาไม่สามารถกันเวทได้นั่นแหละ พอโดนตี damage เวทมาโดนจูริตีมาอย่างเงี้ยบางทีมันแรงนะครับ มันจะต้องเอาหลุงลีใส่เซตบล็อกไปนะ อ่ะ แล้วก็แหวน ใครมีแหวนเดทผมแนะนำให้ใส่แหวนเดทนะครับเผื่อนะครับรีสวนไปอ่ะแล้วมันติดเดทให้นะเผื่อนะครับ อ่ะโต๊ะต่อมาน็อกซ์น็อกตัวนี้ถึกอย่างเดียวครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ก็เน้นเลือดเน้นป้องกันครับ เห็นแบบผลเข้าเป้าพอมีก็ได้นะ เน้นถึกหน่อยละกันนะครับ ก็ผมใส่เซตไฮดราหมอผีนะ ก็นี่มีผลเข้าเป้า เอช พี ครับ แล้วก็เป็นอัตราบล็อกนะ ถ้าบล็อกร้อยได้ยิ่งดี หรือใครจะทำแบบถึกไปเลยใส่บล็อกร้อยก็ได้นะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องทำบล็อกร้อยก็ได้ เพราะเรามีน้องยูอิชุบนะครับ เรามีน้องยูอิชุบนะครับ วิธีการเล่นตอนที่ผมเล่นผ่าน ร้อยเจ็ดสิบ นะครับน็อกซ์นะ ผมใช้ ซี ศูนย์ นะ ตอนนั้นมันจะเป็น ซี ศูนย์ อยู่นะครับ ก็มันกลายเป็น ซี สอง ไปเรียบร้อยแล้วครับ คือเปิดหลุด เปิดตู้หลุดมารัวๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็แต่ ซี สอง เนี่ย skill โล่นรกนะครับ มันจะมีปัญหาสำหรับน็อกคนที่มี ซี สอง นะ skill โล่นรกของน็อกนะครับ เวลาเราใช้ที่เป็น ซี สอง ขึ้นไป มันจะยั่วยุนะครับ ซึ่งในบางครั้งถ้าพรายเขาเล็งมาที่น็อกใช่ไหม มันจะทำให้แถวหลังเราโดน damage ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นน็อก ซี สอง ขึ้นไป อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเป็นแบบอื่น อาจจะเป็นหน้าสองตัวนะครับ หน้าสองตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้น็อกคู่กับลี ก็คือส่งเสริมคุณธรรมลีเสร็จก็ล่างน็อกต่อเพื่อให้น็อกเขาไม่โดน damage จากเจพรายนะ หรือตัวอื่นนะครับ ก็ลองลองปรับปรับใช้กันดูเอานะ แต่ส่วนตัวผมใช้แบบนี้ตอนนั้นน็อกเป็น ซี ศูนย์ นะ ลูซี่ ลูซี่ผมเอามาล้าง debuff จูรินะครับ เอามาล้าง debuff จูริล้าง ซี ซี ต่างๆนะครับ ก็ถ้าใครใส่เซตต้านทานผลได้ เซตต้านเซตไฮดรานะครับ ที่มันเป็นเซตต้านทานผลน่ะ ใครใส่ได้ให้ใส่นะ เพราะบางทีอ่ะ spike มันเปิดนะครับ ถ้าเราโดน spike เปิดนะ เรียบร้อยทันทีครับ แล้วลูซี่เราโดนแช่ด้วยเนี่ยเรียบร้อยทันทีนะ เวลาที่โดน spike เปิดแล้วตัวอื่นโดนแช่ก็ใช้บูนลูซี่เพื่อล้าง debuff ออกนะครับ ไม่มีอะไรนะลูซี่ก็เน้นทำถึกไปเลยครับโล่เยอะๆ เพื่อให้เขา heal แรงๆนะ อัพ skill ได้ด้วยยิ่งดีนะครับ ต่อมาเป็นอ่าลูยุอิน้องยุอิครับ ลูซี่จริงๆก็เนี่ยไม่ต้องซีเยอะแบบผมก็ได้นะ จริงๆมันเปิดมันเปิดออกมาเยอะเฉยๆครับไอ้พวกนี้เนี่ย น้องยูอินะครับ น้องยูอิผมอัพเต็มหมดเลยนะ เพราะว่าน้องเขาใช้เยอะนะ ผมไปใช้ตีมังกรมังกรด้วยครับ ก็เซตบล็อกบล็อกร้อยได้ยิ่งดีนะ แต่ผมทำไม่ถึงครับน้องยูอินะครับไม่ไหวครับไม่มีของครับ ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนก็สัก เจ็ดสิบแปดสิบ ก็น่าจะพอใช้งานได้แล้วนะครับ น้องยูอิมีหน้าที่อะไรอ่ากันไฟนะครับกันไฟเจ๊พรายนะหนึ่งเลยคือกันไฟเจ๊พรายนะครับสองนะครับก็คือชุบเพื่อนนะ ชุบน้องยูอิเอาไว้ชุบน็อกซ์ตัวเดียวเลยครับเผื่อเผื่อไว้ครับชุบชุบน็อกซ์ตัวเดียวแล้วก็เป็น heal ไหลนะเป็น heal แบบเรื่อยๆนะเป็น heal แบบชิลๆนะ heal ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็อีวาน อีวานผมเอามาการหมดสติของไอ้เจฟนะครับไอ้เจฟมันมัน skill มันตีติดมันติดห้าบ่อยมากครับผมรำคาญครับผมก็เลยเอาอีวานมานะครับ <laughs> ผมรำคาญผมเลยเอาอีวานมาแล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นลูนะครับจริงๆตอนผมผ่านเป็นสี่ดาวนะแต่ผมเปิดได้มาอีกตัวมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นห้าดาวไปเรียบร้อยแล้วเพิ่มพลังป้องกันก็คือถึกนั่นแหละครับทีมถึกนะครับ ก็หลักการเล่นมีง่ายๆสองอย่างครับคือร่างหลวงลีกับบนน็อกซ์นะครับ ร่างหลวงลีร่างน็อกซ์บนน็อกซ์ถ้าใครเป็น ซี ศูนย์นะร่างหลวงลีเสร็จร่างน็อกซ์แล้วก็บนน็อกซ์ สาเหตุที่ทำไมต้องร่างน็อกซ์ก่อนเพื่อลดต้านทานผลนะครับเนี่ย มันจะมีลดต้านทานผลนะของน็อกซ์นะล่างนะเพราะศัตรูเนี่ยมันจะมีผลต้านทานด้วยนะสำหรับ ไอ้แก๊งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ไอ้แก๊งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันจะมีตัวมันจะมีลดต้านทานผลนะทุกตัวเนี่ยจะมีอยู่สามสิบเปอร์อยู่แล้วแล้วก็จะมีลีน่าอีกที่มีเป็น buff นะ เนี่ยเพิ่มต้านทานผลถ้ายิ่งถ้าชั้นสามเนี่ยยิ่งเยอะเลยนะครับเนี่ยยิ่งมีลีน่าเห็นไหมต้านทานผล หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะน็อกลดต้านทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยก็ช่วยได้นะแล้วก็ติดผลก้าวเป้าไปที่น็อกนะเพื่อให้มันปาติดยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต่อไปเป็นชั้นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ชั้นร้อยแปดสิบอ่ะเราดูนะ เราดูก่อนว่าเราเจออะไรนะครับนี่ครับ ผมเจอเราเจอเอ่อโรซี่เจอคริสนะครับเป็นทีม death นะครับแน่นอนนะครับว่าเราจะต้องมีลีโอใช่ไหมหนึ่งอย่างแรกเราต้องมีลีโอมีอลิสนะครับซึ่งเป็นตัวที่ broken มากๆนะครับมัน heal แบบมัน heal แรงอ่ะมัน heal เวอร์นะครับ มัน heal เวอร์นะครับไอ้ไม่ใช่โรซี่อลิสนะครับอลิสผมพูดผิดนะครับขออภัยนะเป็นอลิสนะครับมัน heal แรงมากนะครับในห้องสามนะแล้วก็มีจูรินะครับจูริเนี่ยปัญหาของไอ้จูรินี่ก็คือดับศูนย์ไม่ใช่ครับเป็นอันนี้ครับเป็นพิพากษาแห่งสวรรค์ลดป้องกันนะครับ เห็นแต่อย่างนี้นะครับไม่มี damage นะถ้าจูริใช้ดับศูนย์ก่อนนะครับแล้วคริสสับนะแตกนะครับทีเดียวไปเลยนะครับ <laughs> ทีเดียวตัวระเบิดเลยนะถ้าคริสคริสมันสับนะแล้วจูริเขาเขาร่ายอันนี้ก่อนก่อนแล้วคริสเราสับนะแตกเลยแล้วก็มี ลูดี้ล้าง buff นะ แต่ทีมที่ผมใช้ก็ยังคงเป็นทีม death นะตอนที่เล่นผ่านหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเพราะว่า เท่าที่สังเกต damage เขาไม่ได้แรงเราอาศัยความอดทนในการเล่นหลายๆ turn เราก็เอาทีมเดิมนั่นแหละมาเล่นนะครับแต่จะปรับนิดนึงนะตรงที่เพราะว่า เขามีลูดี้ในการล้าง buff ใช่ไหม เขามีลูดี้ในการล้าง buff ผมก็เลยเปลี่ยนทีมนะครับกลายเป็นทีมนี้นะสำหรับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ นี่ครับผมเปลี่ยนทีมกลายเป็นทีมนี้นะ
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่งความมืด
ตอนนั้นเนี่ยน็อกซ์ก็ยังคงเป็น ซี ศูนย์ อยู่นะครับใส่ลีน่าหนึ่งตัวมามา heal นะเพราะว่า damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับก็คือใส่ลีน่ามาช่วย heal นั่นแหละครับ แล้วก็คริสนะครับไอ้คริสเนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ควรจะทำให้มันอึดหน่อยนะครับเพราะว่ามันตายง่ายมากครับคริสนะวิธีการเล่นเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะคริสเนี่ยตอนนั้นผมใส่เซตเซตนี้แหละครับแต่ว่าไม่ได้มีแหวนเดทนะแหวนเดทผมไปฟาร์ม drop มานะไม่มีแหวนเดทนะครับ ลีน่าก็บล็อกครับเซตบล็อกบวกเลือดนะนี่บล็อกเลือดนะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะ ด้วยการที่ ชั้นเนี่ยจะแตกต่างจากชั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ้ยชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตรงที่เอ่อเขามีลูดี้นะครับในการเร่ง turn นะลด turn buff นะ แต่ damage อีกฝ่ายอ่ะเขาไม่ได้แรงใช่ไหม damage อีกฝ่ายเขาไม่ได้แรงนะครับเพราะฉะนั้น เราสามารถรอได้นะรอลูดี้ไล่ลด turn buff ก่อนแล้วเราค่อยล่างหลวงลีก็ได้ ถ้ายืนไหวนะแต่ถ้ายืนไม่ไหวแล้วล่างหลวงลีก่อนเลยก็ได้นะอืม ปัญหาของชั้นนี้ก็คือร่างหลวงลีอ่ะมันโดนคลายออกเพราะว่าเอ่อลูดี้เขาล้าง buff ล้างใช่ไหมอืมแล้วก็ เดดน็อตเนี่ยเดดของน็อกซ์ตัวเดียวไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเพราะว่ามันมีเขามีลูดี้ครับล้าง buff นะเพราะฉะนั้นผมเลยเอาคริสมาช่วยนะในการ ในการสาดเดทนะครับอ่าสำหรับหนึ่งร้อยแปดสิบก็มีประมาณนี้นะ จริงๆเนี่ย ถ้าใครเป็นทีมเวทมีทีมเวทจ๋าๆก็เล่นทีมเวทนะผมแนะนำให้เล่นทีมเวทดีกว่านะใส่ ใส่ไอ้นี่มาตัวหนึ่งเจ้าเสือมาตัวหนึ่งนะครับ ทีมเล่นทีมเวทน่าจะน่าจะ work กว่านะครับอืม แต่หน้าก็ต้องเป็นหลงลีเหมือนเดิมนะอ่าแต่ damage มันจะไม่พอเพราะว่า มันมีลูดี้นะครับ buff โล่ให้เพื่อนนะ อ่ะ เราไปดูชั้น ร้อยเก้าสิบ นะ ทีนี้ จะเป็นชั้นที่ ยากมากแล้วนะสำหรับผมนะ ผมไม่ค่อยมีตัวนะครับ ในตอนเล่นตอนนั้นไม่มีตัวเลยนะครับ อ่ะ ชั้นนี้นะครับ ปัญหาของชั้นนี้ก็คือ ก็คือ เอ่อ โรซี่ครับ ที่มาชุบเพื่อนนะครับ ชุบเพื่อนแล้วก็ อ่า ช็อตของไอรีนนะครับ ไอรีนนะครับ ก็คือช็อตห้าติดโคตรบ่อยเลยครับ ที่ผมโดนนะ ผมไม่รู้ว่าใครโดนยังไง แต่ผมโดนไอรีนช็อตห้าบ่อยมากครับ ไอรีนนะ ทีมที่ผมใช้ผ่านทีมเนี้ย เป็นทีมเวทนะครับ เป็นทีมเวท ทีมเวท แต่ว่ามันจะโหดหน่อย ไม่รู้ว่าโหดไปสำหรับทุกคนหรือเปล่านะ เป็นทีมเวทนะครับ แล้วก็รีเล่นเน้นรีหลายๆรอบ ใช้ทีมเดียวกันเลยนะ ทั้ง ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สองร้อย นะ ผมใช้ทีมเดิมนะครับ แล้วก็เน้นรีหลายรอบเอานะครับ เนี่ย ผมใช้ทีมเดิมนะครับ อ่านี่ แต่เป็นทีมแบบนี้นะ ลีน่าจะมาอยู่ข้างหน้าแทนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ จะใช้เป็นยอนฮีครับ มิลคีครับ
เริ่มการทดลอง
ไปกันเลยไหม
อ่า ยูชินครับ แล้วก็เบลิก้าครับ
การหยั่งรู้ขึ้นอยู่กับจิตใจ
แสงจันทมิน
สัตว์เลี้ยงผมเป็นใช้ใช้เป็นโครอานะผมไม่มี
โปรดนำทางสู่สัจธรรม
ผมไม่มี เอ่อ น้อง ผมไม่มีน้อง น้องโน้ตผมทำไม่ทัน แล้วผมก็ไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มียอน ยอนจี ยอน ยอนจีด้วยครับ ก็ใช้เป็นโครอาตอนนั้นที่ผมผ่านนะ ทั้ง ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สองร้อย นะครับ ในตอนนั้นนะครับ เอ่อ ยอนฮีผมเนี่ยยังเป็น ซี หนึ่ง อยู่นะครับ ส่วนมิลคีไม่ต้องพูดถึงครับ ซี ศูนย์ ครับ คือรีเยอะนะ อืม ส่วนยูชินเนี่ยมัน ซี สี่ นะตอนนั้นนะ เบลิก้า ซี หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ก็ ถามว่าผ่านยังไง ก็คือ เริ่ม เริ่มเข้าไปทั้ง ร้อยเก้าสิบ ทั้ง สองร้อย เลยนะ เราพยายาม ซี ซี นะครับ ซี ซี โรซี่ให้ติด ซี ซี โรซี่ให้ติดใน phase สุดท้ายนะ ถ้าเราผ่าน สอง phase แรกได้แล้วนะ ปัญหาจะติดอยู่ที่ phase สุดท้ายนะสำหรับทีมนี้นะครับ เอาเดี๋ยวผมลืมให้ดู build stat นะ build stat ยังไง บิวตามที่เพื่อนๆมีได้เลยนะครับ นี่บิวตามที่เราเรามีได้เลยนะ นี่ผม อันนี้ยอนฮีผมนะครับ ใช้ยังใช้เซตวัวอยู่นะ ก็ status ประมาณนี้ แล้วก็มิลคีนะ มิลคีผมใช้เซตผลเข้าเป้านะ ก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีต้านทานผลติดมาด้วยนะ เผื่อมันติด ซี ซี นะครับ เผื่อมันติด ซี ซี นะ แล้วก็มีเจ้ายูชินนะ ยูชินผมใช้เป็นเซตนี่ครับ ใช้เซตผู้ปรับสมดุลนะ เพื่อ เผื่อนะครับ เผื่อใน turn แรกโดน ซี ซี เลย ยูชินด้วยความที่ยูชินผม ซี สี่ นะ จริงๆมันได้ตั้งแต่ ซี สอง แล้วครับ เวลาเราไล่ skill เนี่ยหมาป่าเมคาทมินนะครับ มันจะทำให้ล้าง ซี ซี ของของอีกฝ่ายได้สองอันนะ debuff สองอันนะ แล้วก็มีเบลิก้าครับ เอามาเร่ง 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 cooldown นะครับ ก็ วิธีการเล่น ของทีมนี้นะครับ เราจะมีวิธีการเล่นสองแบบนะ คือมาถึงก็คือซัดยอนฮีกับเบลิก้าครับ ก็คือ phase phase แรกใช่ไหม ในห้องแรกนะครับ ในห้องแรกนะ ในห้องแรกนะครับ ก็คือซัด อ่าเบลิก้ากับยอนฮีใช่ไหม ให้พวกนี้มันตาย เพราะพวกนี้ในห้องแรกมันบางนะครับ แล้ว turn สองครับ เราก็ใช้เมลคีล่างบนนะ ตรงนี้เนี่ยผมรีหลายรอบเพราะว่ามันต้องตันห้านะครับ ต้องตันห้าเลยนะครับใช่มันต้องตันห้าอย่างน้อยๆนะ มันต้องตันพราย ไอรีน แล้วก็เดลโลนได้นะครับสามตัวนี้นะ ไม่อย่างนั้นเดลโลนสับทีก็หายหรือไม่ก็ใบครับ เอลีนก็โดน stun นะครับ อ่า พรายก็เดี๋ยวเขาก็ไล่บนเนี่ยแตกครับ แตกกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ตันให้ได้สามตัวนี้ อ่า แล้วเราก็ยืนตีชิวๆไปครับ ตีแล้วก็บนบนเมลคีเพื่อให้ติดโควิด อ่า แล้วเราก็ยืนรอไปครับ ตีปล่อยให้พวกนี้เขาเขาตีให้มันตายไปนะ แล้วก็ใช้ ซี ซี ยูชินช่วยด้วยก็ได้ ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ตายจริงผมมาใช้ ซี ซี ยูชินช่วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ตายนะครับ มันถึกนะครับ damage ผมมันไม่พอนะครับ ส่วนห้องสาม step เดิม ห้องสามก็ตันเหมือนเดิมตัวเดิมเลยครับ แต่ หลายคนเนี่ยมันจะต้องพึ่งดวงนะ สาเหตุที่ผมบอกว่าพึ่งดวงเพราะอะไร เพราะว่า โรซี่นะครับ ตอนที่เขาเลือดน้อยกว่า ห้าสิบ เปอร์นะครับ มันจะตีไม่เข้านะครับ เนี่ยต่อเนื่องสาม turn นะ แล้วผมไม่ได้ใส่ตัวเร่ง turn ไป ถ้าเล่นเป็นทีมเวทเหมือนกับกับผมนะ ปัญหาคือตรงนี้แหละครับ โรซี่เนี่ยไม่ตายนะ แต่ตัวอื่นตายหมดแล้วนะครับ มันชุบทั้งทีมเลยนะครับ เนี่ยมันชุบชุบหมดอะ ชุบทั้งทีมนะครับ อ่ะตอนเนี้ย พันธมิตรสองคนมันชุบมาสองนะ เออ มันไม่ได้ชุบทั้งทีม ผมพูดผิดขออภัยครับ มันชุบมาสองนะ แล้วถ้ามันชุบตัวที่แบบว่าเป็นซีซี จ๋าๆแบบไอรีนหรือพรายมาอย่างเงี้ย พรายไม่ใช่ซีซีนะครับ แต่ว่า แรงอ่ะ มันโดนทีเดียวตายนะครับ ชุบไอรีนมาแล้วไอรีนผ่าเราเนี่ย เราแตกกันหมดทีมได้เลยนะครับ ก็ รีหลายรอบหน่อยละกันสำหรับชั้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ผมก็ใช้ทีมทีมเมื่อกี้แหละที่ผมให้ดูนะ แล้วก็ลากยาวเลยครับ ทีมทีมเมื่อกี้ที่ผมให้ดูผมลากยาวเลยนะครับ ลากยาวเลยจนถึงสองร้อยนะ step เดียวกันนะ ผมคิดว่าร้อย สองร้อยเนี่ยง่ายกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เพราะว่า ซี ซี น้อยนะครับ ปัญหาของของหนึ่งร้อยเก้าสิบ คือเราโดน ซี ซี ครับ ทั้งใบทั้งช็อตนะครับ แล้วมีเจพรายนะ สองร้อยนะครับ ผมก็เล่นเหมือนกันนะ โดยการใช้เมลคีห้องแรกก็ใช้เบลิก้ากับยอนฮีเคลียร์นะครับ ห้องสองใช้เมลคี stun แล้วก็ปา dot นะ ปา dot โควิดนะครับ ส่วนห้องสามนะครับ cooldown มันจะเสร็จพอดีนะ ถ้าเผื่อใครไม่รู้นะ cooldown มันจะเสร็จพอดีเพราะเรามีเบลิก้าใช่ไหม ส่วนห้องสามนะครับ ก็จะใช้ dot โควิด กับ stun เมลคีเช่นเคยครับ และตอนเนี้ย ห้องเนี้ยคูพวก cooldown เมลคีเอ้ย cooldown ยอนฮีหรืออะไรเงี้ยของเรามันจะเสร็จพอดีนะ มันจะ cooldown เสร็จเรียบร้อยพอดีเบลิก้าอะไรเงี้ย อัดให้หมดครับ อัดทุกอย่างครับ ปัญหาเหมือนเดิมนะ ปัญหาก็คือทุกตัวตายหมดยกเว้นโรซี่ครับ แล้วโรซี่ก็จะชุบพรายมาครับ แตกครับ นั่นแหละครับ แต่มันจะมีบางจังหวะที่โรซี่เนี่ยเขาชุบ ลูดี้กับอลิสมาอะไรเงี้ย ถ้าสองตัวนี้มันตายตายกันหมดแล้ว มันจะเหลือแต่ เอ่อเนี่ยเหลือสามตัว เพราะว่าจูริเนี่ยเขามีเกิดใช่ไหม เขามีแบบเขามีเขามีซอมบี้อ่ะ เออเขาเป็นซอมบี้นะครับ บางทีเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ชุบพรายชุบเป็นลูดี้กับอลิสมา อันนี้คือเราโชคดีและผ่านแน่นอนนะ ผ่านแน่นอนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็ต้องใช้เมลคี stun ห้านะ ไม่ต้อง stun ห้า stun ให้ติดแค่ไอ้นี่พอครับ พรายกับลูดี้นะ สองตัวนี้ก็พอแล้วครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหอนะ ก็ขออภัยนะครับที่ ที่เล่นให้ดูไม่ได้นะ ผมไม่ได้อัดนะ เพราะตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปเกมนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีไลฟ์เล่นเล่นลงหอนะ เล่นลงหอหมายถึงว่าเล่นให้คนดูนั่นแหละครับ เออลงหอนะเดี๋ยวนั่งเล่นนะ ใครไม่ผ่านตรงไหนส่งมาให้ผมดูได้เดี๋ยวผมนั่ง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 ดูให้นะครับ ก็แต่เดี๋ยวจะมีนะครับ แต่อีกไว้ก่อนละกันยังไม่ใช่ในตอนนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆที่เล่นให้ดูไม่ได้นะครับ แต่ให้ดูทีมนะ โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ